สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาซ่อม บอร์ดจ่ายไฟภาคทีวีกันนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้นะ ก็เพื่อนสมาชิกฝากส่งมานะครับ ก็ปรึกษาแล้วก็พูดคุยกับผมพักหนึ่งนะครับ ก็ในเบื้องต้นเพื่อนสมาชิกส่งอ่าส่งมาก็เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยเห็นบอกว่าชุด standby เนี่ยมันทำงานได้ พอทำงานได้เสร็จก็เหลือชุด พี เอฟ ซี พี เอฟ ซี ก็ทำงานได้ น่าจะเหลือชุด main ที่ไม่ทำงาน แล้วก็ไม่มีพันออกมาก็เปลี่ยน ไอ ซี นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเผอิญว่าเปลี่ยน ไอ ซี ผิดข้าง กลับหัวกลับหางกันนะครับ ไอ ซี เนี่ยผมก็ ลืมเอามานะครับ ลืมเอามา อาตอนนี้กลับบ้านกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยซ่อมนู่นนี่นั่นไปเรื่อยนะครับ ก็ถือมาซ่อมด้วยดันลืมเอา C มา ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลอง ไล่เช็คภาค standby แล้วก็ ลองสั่ง on พี เอฟ ซี ดูก่อนนะครับ อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ก็ค่อยว่ากันนะครับ ศึกษาไปก่อน แล้วก็มีปิ้นขาดปิ้นอะไรก็แกะซ่อมมานะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ อาการค่อนข้างจะ เข้าขั้นโคม่านะครับ ไม่แน่ใจจะได้ไหม ตรงนี้ก็ ไอ ซี ก็น่าจะถอดไปแล้ว เพราะว่าใส่ไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องยกยกใหม่แล้วก็ ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ขามันจะไม่ตรง หรือจะพังด้วยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะทำความสะอาดก่อนเนาะ เพราะว่ามันสกปรกตรงนี้ เราต้องดูก่อนมันจะช็อตมันจะอะไรไหมนะครับ ทำความสะอาดทั่วๆไปแล้วก็วัดทั่วๆไปก่อนว่ามันมีอะไรช็อตไหมนะครับ โอเคครับมาต่อกันนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ย้าย ไอ ซี ตัวนี้ให้มันตรงหน่อยนึงนะครับ ให้ตรงขึ้นมา แล้วก็ทำความสะอาด ทำไปก็ปิ้นหลุดหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามันมันหลุดขาดอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีปัญหาอยู่ขาหนึ่งคือขาที่สี่เนี่ย ไม่รู้ว่ามันต่อกับที่ไหนนะครับ มันจ้ำหรือมันยังไงก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเจอปัญหาอยู่นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองแบ่งภาคกันก่อนนะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับ ในเบื้องต้นชุดนี้จะเป็น พี เอฟ ซี นะครับ หม้อแปลงชุดนี้เป็น พี เอฟ ซี ทั้งหมดนะครับ ก็จะมี MOSFET เนี่ยจะมี MOSFET อยู่หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็มี ไอ ซี ที่คุม ที่คุม พี เอฟ ซี นะครับ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ผลิตพันธุ์ พี เอฟ ซี นะครับ ชุดนี้จะยังยังไม่ทำงาน เพราะว่าจะต้องส่งไฟมาเลี้ยงที่ตัวภาค standby ก่อนนะครับ ชุดนี้เป็นชุด standby ครับ ไอ ซี เล็กๆ ตัวนี้นะครับ หกขาเนี่ยเป็นชุด standby นะครับ ก็จะมีหม้อแปลงของเขา หม้อแปลงตัวนี้นะครับ ที่เขาเขียนว่า standby ตรงนี้ แล้วก็ MOSFET ตัวนี้นะครับ ส่วน สอง ตัวนี้จะเป็นวงจร Half Bridge Converter นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของชุด main นะครับ ที่จะผลิตไฟ สิบ น่าจะ สิบสอง โวลต์ออกไปชุดนี้นะครับ ก็โดยประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆสั่ง on นะครับ สั่ง on แล้วก็เช็คดูก่อนว่าชุด standby นี่มันทำงานได้ไหมนะครับ ในเบื้องต้นนี่เห็นบอกว่าชุด standby มีไฟออกอยู่ ห้า โวลต์นะครับ ก็ต้องลองดูว่าไฟมันออกไหมนะครับ เมื่อไฟออกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็สั่ง power on กลับมานะครับ กลับมา กลับมาเสร็จเนี่ยในในเบื้องต้นนี่ พี เอฟ ซี จะต้องทำงานก่อนนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า ถึง สามร้อยเก้าสิบ โดยประมาณนี้ก่อนวัดที่ C capacitor ตรงนี้นะครับ แต่ถ้ามี ไอ ซี ตัวนี้เมื่อไหร่ ถ้า ไอ ซี ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ ชุด พี เอฟ ซี ก็จะก็จะถูกดึงดึงลงไปด้วย ก็คือไม่ทำงานไปด้วย ถ้า ไอ ซี ตัวนี้ยังอยู่นะครับ ถ้าอยู่แล้ว ไอ ซี ตัวนี้ยังทำงานไม่ได้เนี่ย ตรงนี้ก็จะถูกดึงลงกาวไปด้วย แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าปลด ไอ ซี ตัวนี้ออกไปเนี่ย พี เอฟ ซี ก็จะทำงานเป็นอิสระครับ มันจะมีตัว Protect ป้องกันคอยตรวจเช็คไฟอยู่นะครับ ในชุดนี้นะ ก็ปัญหาก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับ แต่ตอนนี้เราสามารถที่จะลองว่า พี เอฟ ซี ทำงานได้ไหมก่อนในเบื้องต้น แล้วก็ Standby ทำงานได้ไหม เราก็ลองได้ก่อนนะครับ แล้วจากนั้นนะผมผมจะพาเพื่อนมาเช็ค Opto Opto มีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เราก็จะดูว่า Opto ตัวไหนเป็นชุด ห้า โวลต์ Opto ตัวไหนเป็นชุดชุดอ่าชุดสั่ง Power on นะครับ เราก็มาวัดที่ Opto ดูแต่ละตัวแต่ละตัวดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมสายไฟก่อนแล้วเราก็มาไล่ไล่ connector ในจุดนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เขียนให้ดูนะ แต่ว่าผมก็จะบรรยายให้ให้ดูแล้วกันนะครับ มาต่อกันนะครับ ก่อนที่จะสั่ง power on นะครับ เราก็เช็คไฟดูก่อน ตรงนี้จะเป็นขั้ว C สี่โวลต์นะครับ อันนี้จะเป็นขั้วขั้วลบกับขั้วบวกนะครับ ไฟก็จะเข้าชุด พี เอฟ ซี ก่อน จากนั้นก็จะมาที่ standby นะครับ แล้วก็ออกที่ output ชุดนี้นะครับ output ด้านนี้นะ เราก็จะวัดที่ output เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวลองวัดที่ output ก่อน หรือจะวัดที่ input ก่อนก็ได้ ก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็เช็คไฟก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลย สาม สอง หนึ่ง เวลาการซ่อมเราก็เช่นเคยนะครับ เราก็ต่อผ่านหลอดไฟเช่นเคยนะครับอลองดูบวกแล้วก็ลบนะครับ ตรงนี้นะ บวกก็ลบ ก็ไฟเข้าแล้ว สามร้อยสิบเก้า โวลต์นะครับ เข้าเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาวัดชุด output เลยนะครับ output นี่ก็จะ ground อยู่ตรงนี้นะครับ ground ตรงนี้เราก็วัดหาเลยครับว่าผมไม่รู้ว่าตัวไหนไฟมันจะออกสิบออกห้าโวลต์ออกสิบสองโวลต์เราก็ไล่หาเลยก็ได้ ถ้ามีก็ออกเองนะครับมีออกตัวนี้ครับ ชุดนี้นะครับ connector ตัวที่สองนะครับ อันนี้ออก standby ห้าโวลต์นอกนั้นไม่ออก ออกห้าโวลต์ตัวเดียวนะครับ โอเค ไฟ ห้า โวลต์ออกตามที่ เพื่อนสมาชิกบอกมานะครับ แล้วจากนั้นเราก็มาดู opto ครับ opto นี่จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ตัว หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัวนะครับ เราก็จะดูว่า opto ตัวไหน ที่เป็นชุดไฟ ห้า โวลต์นะครับ ถ้าตัวไหนได้ หนึ่ง โวลต์ ถ้าตัวไหนมันได้ หนึ่ง โวลต์นะครับ เราวัดคร่อมลงไปได้ หนึ่ง โวลต์ ตัวนั้นก็คือ opto ตัวนั้นทำงานนะครับ ตัวนี้ได้ ศูนย์ โวลต์ครับ ตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้ ลบ หนึ่งจุดเก้า ลบ หนึ่งจุดเก้า ก็ไม่ใช่นะครับ มันจะต้องประมาณ หนึ่ง โวลต์ แล้วถ้าเราจับถูกขั้วตรงนี้มันจะเป็นขั้วบวกด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่ทำงานนะครับ หนึ่งจุดสาม ไม่ใช่นะครับ คู่นี้ คู่นี้ไปแล้ว ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ลบ หนึ่งจุดสี่ ครับ ตัวนี้ก็ไม่ทำงาน งั้นตัวสุดท้ายครับ ต้องได้ หนึ่ง โวลต์ ต้องเป็นบวกด้วย เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ โวลต์ครับ ถ้า หนึ่งจุดศูนย์ โวลต์ ก็แสดงว่าเขาทำงานนะครับ แต่ถ้าเรากลับขั้วมันก็จะติดลบ แต่ก็ ก็ได้ประมาณ หนึ่ง โวลต์ แต่ตัวนี้มันติดลบ ตัวนี้มันติดลบ แต่มันได้ลบ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หรือ หนึ่งจุดเจ็ด มันก็ไม่ใช่ มันต้องอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่ง โวลต์ ไม่เกินนี้ครับ ก็แสดงว่าชุดนี้ เป็นไฟ standby ห้า โวลต์ เลี้ยงกลับมาที่ตัว ไอ ซี นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองปิดดูก่อน ถ้าเราลองไล่ดูนะครับ ถ้าเราลองไล่ดู เพื่อนก็จะมองเห็นนะครับ ตอนนี้ C อาจจะยังไม่คลายประจุนะครับ ลองดูนะครับ เนี่ย opto ตัวนี้ทำงานนะครับ ทำงานเสร็จ ก็จะมีสายวิ่งเข้าไปนะครับ ตามลายปริ้นนะครับ มันจะวิ่งเข้าหาที่ ไอ ซี ตัวนี้ ถ้าเราไม่ไล่วงจรก่อน เราก็วัดอย่างนี้ก็ได้ หรือเราจะไล่วงจรไปด้วยวัดดูก็ได้นะครับ อันนี้เรารู้เพื่ออะไรนะครับ เรารู้เพื่อว่าเราอาจจะต่อยอดการซ่อมนี่ไปตัวอื่นนะครับ ก็คือเวลาที่มัน มันจ่ายไฟออกมาแล้ว ห้า โวลต์เนี่ย มันไม่ได้ ห้า โวลต์ มันไฟมันกระเพื่อมอะไรต่างๆเลย เราก็มาเช็คว่า opto ตัวไหนที่มันทำงานได้ หรือมันทำงานไม่ได้ มันสมบูรณ์ไหมนะครับ ถ้ามันจ่ายออกมาแล้วมันกระเพื่อม แต่ opto วัดแล้วมันนิ่ง ก็แสดงว่า ชุด ชุดด้านหลังนี่มีปัญหานะครับ หรือว่าชุด ชุด ชุดไหนมีปัญหาเราก็ต้อง ต้องค่อยๆไล่วงจรไปดูนะครับ ต่อมานะครับ คราวนี้ ยาวเลยนะ ผมก็จะสั่ง power on นะครับ ในการสั่ง power on เนี่ย ตอนนี้เนี่ย เมื่อกี้เราวัดได้ที่ สามร้อย สามร้อยสิบแปด สามร้อยสิบเก้า โวลต์ เพราะว่า พี เอฟ ซี ยังไม่ทำงานนะครับ ถ้าเราสั่ง power on ด้านขวามือเมื่อไหร่เนี่ย พี เอฟ ซี เนี่ยจะทำงาน แต่ว่าก่อนที่จะสั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ การที่ พี เอฟ ซี จะทำงานได้เนี่ย เขามีเงื่อนไขเดียวครับ ก็คือ ต้องมีไฟเลี้ยงขาแปด ขาแปดจะต้องได้ สิบสี่ โวลต์ โดยประมาณนี้ สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์ เท่าที่เราซ่อมมาหลายๆเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองวัดไฟตรงนี้ดูนะครับ อ่ะ ลองดูก่อน ผมเปิดแล้วนะครับ เราก็เทียบกาวครับ เทียบกาวตัวนี้นะ ขาแปดครับ ขาแปดขานี้นะครับ ตอนนี้ขาแปดนี่ยังไม่มีไฟครับ ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ เพราะว่ามี opto ทำงานแค่ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่า opto ตัวไหนมันทำงานนะครับ ผมไม่รู้ด้านนี้นะ ถ้าเราสั่ง power on เนี่ย มันจะมี opto อีกหนึ่งตัวที่ที่วัดแล้วได้หนึ่งโวลต์นะครับ แล้วก็พอ opto ทำงานเสร็จเนี่ยเขาก็จะจ่ายไฟมาเข้าที่ขาแปดตัวนี้นะครับ ขาแปดตัวนี้นะ อ่ะ ตอนนี้ปิดเครื่องก่อน แล้วผมจะพาสั่ง power on นะครับ การสั่ง power on ครับ คราวนี้ มันจะมีขาที่สองครับ ที่เขาเขียนว่า อ่า ขาแรกตรงนี้ เขาเขียนว่า เอส ที เอส ที เนี่ย ผมก็เดาเลย ผมเดาเลยว่ามันต้องเป็นขา สตาร์ทครับ เพราะว่าขาอื่นมันเป็นไฟ มันเป็นไฟออก แล้วก็กาว มี สิบสอง โวลต์ มี ห้า โวลต์ แล้วก็มี ห้า บี ห้า บี คือตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นเขาเขียนว่า ห้า บี แล้วก็ตัวนี้เขียนว่าเป็น เอส ที ดังนั้นถ้าตามหลักการคือเราเอาตัวต้านทาน สามจุดเจ็ด เค หรือ หรือประมาณนี้นะครับ ต่อคร่อมตรงนี้แล้วก็จ่ายไฟเข้ามา แต่ว่าผมก็ใช้หลักการเดิมครับ ผมจะใช้ใช้มิเตอร์ มิเตอร์เข็มนะครับ ในการสั่ง power on ก็เพื่อนๆไล่ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆกันนะครับ นี่นะ อันนี้ขาหนึ่ง ขา ขาที่เราสั่ง power on นะครับ ยี่ห้อทีวีนี้ก็เขียนว่า เอส ที นะครับ น่าจะเขียน น่าจะแปลว่า start หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ขานี้นะครับ ขาหนึ่งมันจะวิ่งมาปื๊ดวิ่งมาด้านนี้ครับ มาต่อจ้ำตรงนี้ แล้วก็วิ่งเข้าหา หา opto พวกนี้นะครับ ไม่รู้ตัวไหนคราวนี้ อยู่ด้านนี้นะ ผมก็จะเอาไฟมา มาป้อนตรงนี้เลย สาม โวลต์นะครับ เอาไฟจากมิเตอร์เนี่ย มาป้อนนี่ก็ได้ หรือป้อนนี่ก็ได้นะครับ สาม โวลต์ อ่ะ ลองเลยนะครับ ก็เส้นที่หนึ่งจะลงกาวครับ กาวก็ใช้ตัวนี้ อ่า กาวใช้ตัวนี้นะครับ กาวใช้ heat sink ตัวนี้ได้เลยนะครับ เราเช็คแล้ว จากนั้นผมก็เอากาวเนี่ย มาจับที่ขั้ว ขั้วสีแดงของมิเตอร์นะครับ ของสีแดงของมิเตอร์นะ มิเตอร์ตัวนี้ถ้าเราตั้ง R คูณหนึ่งนะครับ เช่นเคยนะครับ ทุกคลิปก็ต้องอธิบายกันก่อน ถ้าเราตั้ง R คูณหนึ่งเนี่ย ไฟบวกจะออกจากมิเตอร์สายสีดำนะครับ ไฟบวกประมาณ สาม โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นแดงก็ต้องเป็นลบโดยปกติไปนะครับ R คูณหนึ่งนะ อยู่ในโหมดของ R คูณหนึ่ง จากนั้นนะครับ ก็อ่าเอาสายจ้ำใส่ตรงนี้เลยเลยนะครับ มันเท่ากับใส่กับขาหนึ่งตรงนี้นะ มันเป็นขาเดียวกันตรงนี้มันสะดวกนะครับ ผมไล่ดูละอ่าเดี๋ยวลองใช้มิเตอร์เข็มอ่าดิจิตอลปิ๊กปิ๊กดูก่อนนะครับ มันคู่เดียวกันไหม ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เนี่ย มันเป็นตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะกับตัวนี้ โอเคครับ อ่ะต่อมา ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ R คูณหนึ่งพร้อมที่จะ power on นะครับ ตรงนี้นะ พร้อมที่จะ power on นะครับ แล้วก็ด้านนี้ด้านนี้ทำยังไงดีเดี๋ยวนะ มันจะลำบากหน่อยตอนที่จะวัดวัดให้ให้ดูนี่แหละครับ โอเค ลองกันเลยครับลองกันเลย ตอนนี้เปิดนะครับ สาม สอง หนึ่งอ่าเปิดเรียบร้อย ไฟเข้านะครับ ตั้งที่โวลต์มิเตอร์นะครับ ผมตั้งโวลต์มิเตอร์นะ ตั้งโวลต์มิเตอร์นะครับ วัดคร่อมที่ C สี่ร้อยโวลต์ครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ โดยประมาณนี้นะ สามร้อยสามสิบเอ็ด แสดงว่า พี เอฟ ซี ยังไม่ทำงาน ไอ ซี ขา แปด ก็ยังไม่มีไฟ ประมาณนี้นะครับ ผมยังไม่สั่ง power on นะ คราวนี้ผมจะสั่ง power on ด้านนี้นะครับ เอาสั่งเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวก่อนสั่ง power on คราวนี้ ย้อนมาอีกนิดนึงนะครับ เตือนความจำก่อน ตรงนี้มี opto หนึ่งตัวทำงาน หนึ่งโวลต์นะครับ ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ ได้ลบ หนึ่งจุดสาม อันนี้ก็ลบ หนึ่งจุดเก้า อันนี้ก็ศูนย์นะครับ มี หนึ่งโวลต์อยู่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเวลาสั่ง power on นะครับ นี่นะ on นะครับ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ on เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้สั่ง power on แล้วนะครับ อ่า ลองดูครับ ตัวที่หนึ่งมันได้ หนึ่งโวลต์ เมื่อกี้ได้ หนึ่งโวลต์ ตัวที่สองได้ลบ หนึ่งจุดสาม อ่า ตัวนี้ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ แสดงว่าตัวนี้เป็นคำสั่ง power on นะครับ เป็น opto power on อ่า เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นไฟก็จะมาเลี้ยงที่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ อ่า ลองดูนะ ไฟมาเลี้ยงที่ ไอ ซี ขา แปด ครับ เมื่อกี้เราวัดได้ ศูนย์ จุดกว่าๆ ตอนนี้ได้ สิบสาม โวลต์ เรียบร้อยครับ พี เอฟ ซี มีไฟนะครับ แล้ว C สี่โวลต์เนี่ย เมื่อกี้เราได้ สามร้อยสามสิบ ตอนนี้ได้ สามร้อยเก้าสิบแปด ตอนนี้ พี เอฟ ซี ทำงานเรียบร้อยครับ ตอนนี้ถือว่า พี เอฟ ซี ทำงานโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ ตรงนี้นะ อ่า ผมเอามิเตอร์ออกนะครับ อ่า ตรงนี้นะ ผมสั่ง power off อ่า off เรียบร้อยนะครับ ดู ไอ ซี นะ มีไฟไหม ไม่มีครับ ไฟตกลงไปแล้ว เรียบร้อย C สี่โวลต์ เมื่อกี้ได้ สามร้อยเก้าสิบ เหลือ สามร้อยยี่สิบห้า ครับ แล้วก็ Opto Opto ตัวนี้เมื่อกี้ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์ ก็หายเรียบร้อยเป็นลบ หนึ่งจุดสาม โวลต์ ก็ถือว่า พี เอฟ ซี ทำงานได้สมบูรณ์นะครับ ตรงนี้คือหลักการ หลักการในการเช็ค แต่ละชุดแต่ละชุดนะครับ ตอนนี้ Standby ทำงาน พี เอฟ ซี ทำงานได้ปกติ แล้วก็เหลืออยู่ชุด main ครับ คราวนี้ อ่ะ เราผมสั่ง power on อีกรอบนึงนะครับ สาม สอง หนึ่ง อึ๊บ สั่งเข้าไปนะครับ อ่า ไล่ลำดับดูนะครับ Opto ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์ Opto ตัวที่สองนะครับทำงาน จากนั้น พี เอฟ ซี มีไฟเลี้ยง สิบสาม โวลต์ สิบสี่ โวลต์นะครับ เมื่อ พี เอฟ ซี ทำงานเรียบร้อยมีไฟเลี้ยงแล้วเนี่ย ก็ต้องได้ที่ สามร้อยแปดสิบห้า ขึ้นไปนะครับ ถึง สี่ร้อย โวลต์ ถ้า พี เอฟ ซี ไม่มีไฟ มีไฟ มีไฟเลี้ยงเสร็จ ไม่มีอะไรออกมาเนี่ย เราก็ต้องเช็ค พี เอฟ ซี เช็ค MOSFET ตรงนี้ครับ อันนี้ถือว่ามันทำงานได้แล้ว ผมก็เลยไม่ได้เช็ค MOSFET อะไรนะครับ ก็สมบูรณ์ครับ อันนี้คือหลักการนะครับ เพื่อนๆ ไล่ทีละ step step ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ก็ต้องหา ไอ ซี มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไล่ขาวงจรดูนะครับ ปัญหาจะเกิดจาก ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเอา ไอ ซี ใส่แล้วมันสั่งงานไม่ได้ ก็คือสั่ง power on เสร็จแล้ว พี เอฟ ซี ไม่ทำงานก็แสดงว่าตัวนี้มันจะ protect ไอ ซี ชุดนี้มันจะ protect จะดึงไฟ พี เอฟ ซี ลงไปด้วยนะครับ เวลาเขาทำงานเขาจะทำงานไปด้วยกัน ปัญหาจะเกิดจาก ไอ ซี ตัวนี้ครับ คราวนี้ ตอนนี้เราก็บีบแคบลงมาแล้ว เราตีกรอบได้แล้วว่าชุดนี้แหละที่มันเสียนะครับ ถ้าหาไม่เจออะไรยังไงก็ไล่ R ทีละตัวครับ แล้วก็ไล่ปริ้นดู ปัญหาจะเกิดจากปริ้นมันขาดนี่แหละครับ จะได้ไม่ได้ ก็ต้องว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวผมต้องรอก่อน ผมลืมเอา ไอ ซี มานะครับ คลิปนี้คงจะหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยน ไอ ซี เรียบร้อยนะครับ เอา C มาใส่แล้ว แล้วก็ช็อตขานี้นะครับ ขานี้กับขานี้นะครับ เพราะว่าไล่ไล่ลายปริ้นแล้วมันไม่มี ก็เดาแล้วครับ ใส่ตรงนี้นะ นอกนั้นก็มีขานี้ไม่ต่อ มีขานี้ไม่ต่อนะครับ ลายปริ้นขาดไปแต่ก็ไม่ได้ใช้งานนะครับ เปิดใน Data Sheet ดู นอกนั้นก็โอเค ตามนี้นะครับ คราวนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่า Opto ตัวนี้นะครับ Opto ตัวนี้เขาจะเป็นไฟ standby ห้า โวลต์ Opto ตัวนี้ก็จะเป็น power on นะครับ เวลาสั่ง power on เนี่ย ไฟก็จะมาจากจากขานี้นะครับ เข้าขานี้นะ จะวิ่งผ่านมาตัวนี้นะครับ แล้วก็มาสั่งเข้าขา base ของขาตัวนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะ จะมีไฟมารอที่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้แล้วนะครับ เวลาที่เราสั่ง power on จากขานี้เข้ามานะครับ เนี่ยจากขานี้มา ปั๊บก็จะยิงยิงเข้าที่ขานี้ เนี่ย ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงนะ เขาจะยิงตรงมาที่ขา base ตัวนี้เลยนะครับ เข้าขา B พอขา B ทำงานปั๊บ ไฟที่อยู่ขา C ตรงนี้ก็ลงมาขา E ด้านนี้นะครับ แล้วตัวนี้ไปไหนครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะจ่ายมาที่ขา แปด ของ ไอ ซี ตัวนี้ครับ จ่ายมานี่เลยนะ นี่ครับ ยิงตรงมานี่เลย นี่คือการไล่วงจรนะ นี่เลยนะครับ มันจะผ่านมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่งมาตรงนี้ขา แปด ขา แปด มีไฟปั๊บ พี เอฟ ซี ก็ทำงาน แล้วอีกชุดหนึ่งครับ ขาอีกชุดหนึ่งคราวนี้ก็คือ ไอ ซี ตัวนี้ ไอ ซี ตัวนี้มันจะเข้าขา สิบสอง คือขานี้ครับ ขานี้นะ พอขานี้ทำงานปั๊บ มันก็ส่งไฟมาเข้าขานี้ครับ ขานี้นะ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะสั่ง on อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็จะรับไฟด้วยกัน พอตัวนี้ on ปั๊บ ก็วิ่งมาตรงนี้ครับ ออกขานี้นะครับ เข้าขา C ออกขา E ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เนี่ยครับ วิ่งมาที่ตัวนี้ ขา สิบสอง ตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าไล่จากลักษณะนี้แล้ว ถ้า พี เอฟ ซี ทำงานได้ มีไฟเลี้ยง ตัวนี้ก็ต้องมีไฟเลี้ยงด้วยนะครับ เพราะว่าขา B ตัวนี้มันรับไฟมาจากด้านนี้ครับ จะสั่ง on มาด้วยกัน เนี่ย เขารับไฟมาจากขา output ด้านนี้ มีแรงดันตกคร่อม สิบสาม โวลต์ ประมาณ สิบสาม สิบสี่ โวลต์ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันดูนะครับ สั่งเปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง เปิดเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับ นี่เป็นขั้วบวก สี่สิบ โวลต์นะครับ ตอนนี้ได้ สามร้อยยี่สิบหก โวลต์นะครับ พี เอฟ ซี ยังไม่ทำงานนะ เราก็มาตรวจเช็คไฟดูก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ขา C นะครับ ขา C มีไฟประมาณ ยี่สิบหก โวลต์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้สั่ง power on นะครับ เวลาสั่ง on ปั๊บ เขาก็จะออกมาขานี้ครับ ออกมาขานี้นะ เนี่ย ขานี้ยังไม่มีไฟนะครับ ได้ขานี้ปั๊บ เขาจะวิ่งมาขานี้ต่อ ขานี้ก็ยังไม่มีไฟ แล้วก็ขาแปด ขาแปดตรงนี้นะครับ พี เอฟ ซี ก็ยังไม่มีนะ อ่ะ คราวนี้นะครับ ผมจะสั่ง power on นะ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊ด สั่ง power on เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ เราเช็คที่ พี เอฟ ซี ได้เลยนะครับ ตอนนี้ พี เอฟ ซี ทำงานแล้วนะครับ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด โวลต์นะครับ ถ้าทำงานแล้วก็แสดงว่า ไอ ซี ขาแปด ตัวนี้ได้ไฟนะครับ มีไฟ สิบสี่ โวลต์ จากที่เราวัดตรงนี้ได้นะครับ อ่า ตรงนี้เราวัดได้นะ ได้ ยี่สิบสาม โวลต์ มันก็ออกมาด้านนี้นะครับ สิบสี่ โวลต์ แล้วก็มาเลี้ยงที่ ไอ ซี อ่า ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็สั่ง on อีกนะครับ อ่า on อีก ไอ ไอ ซี ตัวนี้ก็มีไฟนะครับ อ่า ขา สิบสอง ก็มีไฟ เนี่ย ประมาณ สิบสอง โวลต์ครับ ก็ใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ทำงานสมบูรณ์แล้วครับ อ่า ไอ ซี ตัวนี้ก็ทำงานแล้ว จะทำไม่ทำก็อยู่ที่ อ่า อีกด้านหนึ่งสั่ง on นะครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้าน output กันครับ ด้าน output นะครับ ผมเอามิเตอร์ออกแล้วนะ อ่ะ ลองดูนะครับ อันนี้ผมต่อ ต่อไฟไปเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ standby ห้า โวลต์ อันนี้ก็จะเป็นไฟ ห้า โวลต์ ชุดที่สองนะครับ ที่ส่งไปเลี้ยงที่บอร์ดนะครับ แต่ว่าชุดนี้ไฟ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นี่ยังไม่ออกนะครับ มันจะออกแวบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเท่าที่สังเกตนี่อาจจะเป็นลักษณะเป็นชุด backlight นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ ปึ๊บ ผมปิด standby นะครับ อ่า สั่ง standby แล้ว ก็สังเกตดู ดูไฟชุดนี้นะครับ ไฟชุดนี้นะ ตอนนี้ตอนนี้อยู่ในโหมดของ Standby อ่าถ้าผมสั่ง power on นะครับ ตัวนี้ก็จะทำงาน ตัวนี้ก็จะแวบแล้วก็ดับไปนะครับอ้าวสาม สอง หนึ่งปึ๊ดดับนะครับปึ๊ดอ่าแล้วก็ดับไปอ่าสิบสองโวลต์ดับ แต่ห้าโวลต์นี่ยังทำงานนะครับ เนี่ย สรุปแล้วชุดนี้นะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นชุด backlight นะครับ ชุด ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบสอง โวลต์เนี่ยมันจะทำงานพร้อมกัน มันยังไม่ทำงานนะครับ แต่ว่าถามว่าตัวนี้ทำงานหรือยัง ตัวนี้ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่ทำงานชุด main เนี่ยไม่ทำงานไฟก็จะไม่ออกนะครับ ไฟก็จะไม่ออกด้านนี้ มันต้องลองเสี่ยงนะครับ ต้องลองเสี่ยงก็คือส่งกลับให้เจ้าของเขาไปไปต่ออะไรให้ครบทุกอย่างนะครับ ถ้ายังไม่ได้ก็แสดงว่าชุดนี้ชุดนี้หรือว่าด้านด้านนี้มันมีปัญหานะครับ แต่เท่าที่ดูนี่ ตัวนี้มันจะไปสั่ง backlight ให้ทำงานนะครับ มันก็มีไฟ ยี่สิบสี่ ตรงนี้ออกเรียบร้อยนะครับ นี่คือไฟ ยี่สิบสี่ นะครับ ลบกับบวกตรงนี้นะ อ่า ผมเปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า เปิดเรียบร้อยนะครับ ติดนะ ติดทุกอย่างละ อ่า ลองดูนะครับ จะสั่ง power on นะครับ สั่ง power on นะ ดูที่มิเตอร์นะครับ ไฟ ยี่สิบสี่ จะขึ้นไหม สาม สอง หนึ่ง ปึ๊ด เห็นไหมครับ มันขึ้นแล้วก็ลง เนี่ยก็คือชุดนี้แหละครับ อ้าว สาม สอง หนึ่ง ปึ๊ด ขึ้นแล้วก็ลง สาม สอง หนึ่ง ปึ๊ด ขึ้นแล้วก็ลง อ่า ก็โดยประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าจะ น่าจะได้นะครับ น่าจะได้ น่าจะเรียบร้อยในระดับหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ แต่ชุดนี้ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำงานแล้ว แล้วก็ตัดลง ตัดลงเพราะว่าเราไม่ได้เสียบหลอดนะครับ ไม่ได้เสียบ backlight เสียบอะไรอยู่นะครับ อาจจะต้องสั่ง สั่ง power on หรือว่าสั่ง บี แอล on มาจากเมนบอร์ดอีกรอบหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ก็คงต้องส่งคืนเจ้าของนะครับ ส่งคืนเจ้าของ ก็ได้ไม่ได้เดี๋ยวต้องรอที่เจ้าของเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าทำงานได้เรียบร้อยปกติก็คงจะถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ ก็ได้เรียนรู้หลักการทำงานนะครับ ว่าภาคจ่ายไฟชุดนี้มันจะมีชุด standby นะครับ ชุด standby หนึ่งชุด ชุด พี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ชุด main นะครับ ชุด standby นี่ออก ห้า โวลต์ พอสั่งเสร็จแล้วชุด พี เอฟ ซี ก็ทำงาน พี เอฟ ซี ทำงานพร้อมกับชุด main นะ main ก็จะออก สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ซึ่งมันก็ออกเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ต่อ backlight ต่ออะไรนะครับ เขาก็เลยยังทำงานไม่สมบูรณ์ก็เลยตัดไป ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมมานะครับ สวัสดีครับ